มาดูพี่จีนคนนี้กันครับ เดินไปเจอหอยริมทะเลก็เอานิ้วไปแหย่ให้มันงับเล่น รูปร่างของมันคล้ายกับหอยแครงบ้านเราเลยอะนะ แต่หอยบ้านเขาใหญ่กว่าของบ้านเราเยอะเลย พอพี่แกได้หอยมาแล้วก็นำไปใส่หม้อที่ได้ต้มเอาไว้ ข้างในหม้อก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเครื่องแกงอะไรสักอย่าง แต่ว่าพริกเนี่ยเยอะเลย พี่แกน่าจะชอบกินเผ็ดน่าดู พี่จีนบอกว่ากินแค่นี้มันจะไปอิ่มได้ไง พี่แกก็เลยออกไปเดินหากับข้าวต่อ ไปเจอกับหอยอีกตัวหนึ่งครับ พี่แกก็เลยทำการงัดงัดแงะแงะดู แต่ข้างในนั้นมันก็กลับไม่ใช่หอย แต่เป็นหมึกนะครับ อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบอะเดพี่แกก็เลยจับหมึกตัวนี้นำไปใส่หม้อ ดูเหมือนว่าพี่แกยังไม่รู้สึกอิ่มครับ เขาก็เลยออกไปเดินหาต่อ ไปเจอกั้งตัวหนึ่งที่กำลังว่ายน้ำอยู่ พี่แกก็เลยใช้ที่คีบคีบมันขึ้นมาซะ แล้วก็นำไปใส่หม้ออีกอย่างหนึ่ง ทีนี้ก็รอให้อาหารสุกครับ เมื่ออาหารสุกแล้วพี่จีนก็เริ่มกินอย่างอร็ดอร่อย พี่แกกินหมดเลยหมึกหอยกั้ง อะไรที่เขาหามาได้เมื่อกี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อ